สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย <laughs> ผมบีมธีรวัฒน์นะครับ
เดี๋ยว ผมพงษ์พัฒวุฒิครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินอุดรนะครับ เราพาทำอะไรครับพี่บีม
อ่าฮะ พาเพื่อนมาซื้อของมาซื้อกับข้าว
เอาเพื่อนอ๋อโอเค
อะไรนะ
ตอนนี้เพื่อนเราไปไหนกันแล้ว เราต้องเดินตามเพื่อนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ช้าแล้ว <laughs> เราไปกันดีกว่า
คา จะเปิดคลิปยังไง
ไปคลิปไปเดียวไป
ไปไป โอ้
อ่ะ
เรารีบมาเกินไปป่าวะ
ไม่รีบหรอก
ไม่รีบหาอะไรเนี่ยเขายังตั้งของไม่เสร็จเพิ่งจะเคารพธงชาติเนี่ย
ยังตั้งไม่เสร็จเลย เอานี่เขาลงชาติแล้วเหรอ
เพื่อนไปไหนวะ
เพื่อนเราไปไหนวะ เพื่อนหายเพื่อนหาย
เอาสวัสดี เอาไม่ทักทายกล้องหน่อย พี่เมฆเรามาทำอะไรวันนี้
เอามาหาของกินครับ เรามาหาแพะครับ
เรามาจับแพะ
เฮ้ยแชร์เฟิร์สคลิปนั้นอะไรว่าแจกว่าไปมีคนติดตามเปล่า
ไม่
ไม่มีเลย
แจกแล้วเหรอ
เอาแจกไปแล้วไง แปะไว้อยู่อะ
คนสองคนครับ
เฮ้ยผมหัวได้อะไรกินวะ
นมจีบครับนมจีบ
นมจีบนมจีบ
ขอสมุกครับ
เป็นมึงหิวเนาะ
หิวครับหิวเพื่อน ดู
จีบแล้วชอบเขาไหม
ฮะ
นมจีบแล้วชอบเขาไหม
ชอบเหรอ
ชอบนม
ชอบนมจีบนะ
เดโดใครได้ใช้อะไรนะเราชนะบ้าง
เราชนะเราชนะเขาใช้เราชนะบ้างอยู่นี่
มึงไม่เลี้ยงเพื่อนเลยเหรอ
ไม่เลี้ยง มันมีทุกคนอ่ะ
กูไม่ได้ไง ใช่ไหม มิกก็ไม่ได้ใช่ไหม
17เลยครับยังไม่18เลย
เออ เรายังไม่18เลยเราน้องสุดในกลุ่มเนี่ย
18แล้วเนี่ย
เอาคุณ18แล้วแต่คุณสมัครไม่ทันไง มันสมัครบ่ทันไหม เปิดได้เปล่า
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่งไม่ยอมให้กูสแกนหน้า
เอาสัตว์
ได้แล้วมันได้แล้ว
เนี่ยน้อง
ได้แล้ว
สุดจัดประหลัดบอกกับแอปนี้ เออพูดไม่ได้เฮียเดี๋ยวโดนแจ้งติดไปทางไหน
ของทุกคู่นะครับ วันนี้จะมีการออกตรวจของเจ้าที่เทศกิจและออกหนังสือเตือน
เก๊กจังวะ
ได้หนังสือเตือน
เป็นนักเลงอันธพาลเนี่ย
ยังอยู่
ไม่ไหวเลยคนนี้นักเลงเก่าจากกาฬสินธุ์
สิทธิ์เส้นยอดแซบเหรอเฮ้ย
ดูสิครับ คนเดินก็ไม่เว้นคนเดินก็ไม่เว้น
เสียได้เลยวะ Masterpiece ของกลุ่มเรา
ไปเรียกคนดัง ไม่แต่แป้งครับพี่
โอ้มึงจะไปวานร้านเขาจังสัน
อ๋ออร่อยมากเลยครับ
เสียไปไหนต่อเสีย
เราจะเดินไปเรื่อย
แจกวาร์ปเสียในคลิปดีกว่า Facebook ชื่ออะไรนะ
ๆ
อีทอง
น้ำมันพาย
น้ำมันพายโพ เจนนี่ไปไหนต่อดีวะ นอนอ๋อ เว้ยไม่ยางหินอย่างยางนิดเดียว
หาเดินเล่นน้องประจักษ์
หาเดินเล่นหนองประจักษ์ด้วย
ปั่นจักรยาน
ไปกินฮักนมไหม
เลี้ยงเหรอ
เลี้ยงอะไรใครเลี้ยง
เลี้ยงไป
ไอคนที่มีเราชนะต้องเลี้ยง
ขนาดนั้นเลย
พี่นี่ไง
เมื่อวานก็เลี้ยงมา
ข้างเมืองข้างเมืองบอกพูดเลย
เออปักข้างๆกูนี่นะ
ไอ้นี่เดี๋ยว
ก็เมื่อวานพี่คิวเลี้ยงไปแล้ว
เลี้ยงอะไรวะ
เลี้ยงมาม่าไง
อร่อยครับอร่อยขายว่าแก
รู้สึกยังไงครับที่ตอนนี้เราชนะคุณยังไม่ได้ใช้
ผมสิ้นหวังแล้วครับ รู้สึกผิดหวังมากครับแอปใช้ไม่ได้
บอกลุงเร็วๆหน่อยดิ
ไวๆหน่อยก็ดีนะครับ
แซ่บบ่ครับ
น้ำเสีย อร่อยเลย ถ่ายเพื่อนตอนกินอยู่
เนี่ยตะ เอาเลยครับเอาเลย อร่อยไหมชายเฟิร์ส
อร่อยมากครับเน้นแป้งครับผม
โอ้ยหามือ บ้านซื้อยังชัว ซื้ออะไรครับหัวหน้า
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ อะไรครับ
ต่อไหนดีพี่ ต่อไหนดีพี่
ไม่รู้แอปใช้ไม่ได้ไม่รู้จะไปต่อไหนเลย
กูหมายถึงต่อมหาลัย
อ๋อ
เรียนต่อ
ต่อที่เดิมต่อที่เดิม
ที่เดิมคือ
ที่เดิมอาชีวะ
ครับที่เดิมไม่
เบื่อครับ
ฮะ
ไม่เบื่อครับ
เลือกไม่ได้ครับ เลือกไม่ได้ครับ ว่าอะไรเหรอ
อันเดอร์
ลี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 
อะไรวะ Under Armour
สุพีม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 
สามเกอสุดที่รัก ไล่ระดับโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เที่ยวมาสูงหน่อย
รออะไรครับพี่รออะไรครับ
รอเพื่อนครับ
รอเพื่อนมาครับ
เพื่อนไปไหน
เพื่อนไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ครับ น่าจะวนอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้ยตายได้อะไรบ้างวะคิว
ได้ปอเปี๊ยะครับแล้วก็ผัดมาม่าครับ
โอ้ครับ
จากเงินป๊าป๊าครับ
จาก ป๊าป๊า
ป๊าป๊าพี่คิว
ป๊า นี่เสียระดับหัวใจวัยรุ่นพูลวิลล่า
ป๊าป๊ากับฉัน
ป๊าป๊ากระเป๋าเดินดิน
โอ้ยไปไหนดีวะ
นั่งยืนรอเพื่อนอยู่นี่แหละ
ยืนรอเพื่อนครับ
คงไม่ไปไหนหรอก
มึงยืนเลยเหรอ
ไม่ได้ยืนอยู่นี่
จริงๆมีโต๊ะให้นั่งนะ
มึงเอาจริงดิ
โต๊ะเดี๋ยว
จะไม่นั่งไหน
มีโต๊ะเหรอ
ใช่โต๊ะเหรอ
เขากินอยู่แล้ว
เอาไป
ไม่นู่นเหรอ
โต๊ะก็ได้ไป
เอาไปนู่น
ไป
เอาละ ต่อจากเมื่อกี้ นั่งพักกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านฮักนมกัน ยังไงไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนนี่แหละ อุ้ยมันมืดจังอ่ะ <laughs> ไปละเจอกันเจอกันเจอกัน ไปฮักนมกัน และนี่คือทรัพยากรของเพื่อนที่เหลืออยู่ของเรา
ทรัพยากร
one two three
เหลืออยู่แค่นี้แหละ
มันเรียกอะไรทรัพยากร
กลับกันหมดแล้ว
ต้องเรียกว่ากระเป๋าตังค์
เรียกว่าลูกหนี้
ลูกหนี้กลับหมดแล้ว
เรียกว่าลูกหนี้
มันมีกรรมเลย ไม่ใช่ป๊าป๋ากับแล้วเหลือแต่มาม่า
เหลือแต่มาม่า เป็นไงพี่อร่อยปะครับ
อร่อยมากครับ
สั่งเอียงวะ
นมสดข้าวโพดครับ
รสชาติเป็นยังไง
ก็หวานๆอร่อยพอดีครับ
ไปเนี่ยเอากูไม่ได้ถามอยู่
อะไรครับ เอารู้
อ๋อรู้
ไงว่าจะถามอะไร
อะไรแบบ
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
รู้ดีแล้วอ่ะ
อันนี้แหละอร่อยไหมน้ำเปล่า
ยังไม่ได้ของกินเลยยังไม่ได้ข้าวเลย
เอาน้ำเปล่าอร่อยไหมก็ถามไงน้ำเปล่า
น้ำเปล่ามันจืดสิ
รสชาติมันน้ำประปาหรือเปล่า
นี่จืดใส่น้ำตาล
เออ
เดี๋ยว
เออมันจืดไง
บ้าบอ
ต้องจัดโปรต้องจัด
จัดอะไรเข้าน้องๆไม่นี่แหละ ก็เล่นโลก็มันอยู่
ลวกปาก
Hello everybody yo man เป็นไงบ้างอิ่มเปล่า
นี่อิ่มมากครับอิ่มมาก ตอนนี้ก็มาช่วงสุดท้ายของคลิปแล้ว
ใช่
เรามาปิดคลิปที่มันมืดๆไม่มีแสงเลย
ที่มืดๆไม่มีแสงอยู่
ไม่มีแสงเลย very good
หนองประจักษ์แอดอุดรธานี
จากอุดรธานี
ไปละ
หลังจากนี้เราขอฝากให้กดไลค์นะครับ
อ๋อ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์
subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
subscribe แล้วกดกระดิ่งกระดิ่งเอ้ยอย่าลืมกระดิ่งดิกระดิ่งกิ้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 งอย่าลืมกันด้วยไปบ๊ายบายนะสวัสดีครับ
กระดิ่งกระดิ่งกิ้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 ง บ๊ายบายครับ